สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เฮงเฮงสตอรี่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ช่วงปีพศใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะของปีพศนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ มาช้าแต่มานะคะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตไม้ในสวนนะคะ ทุกคน ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ มีไม้อะไรบ้างนะคะ ฟอร์มเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มีไม้สายพันธุ์อะไรที่สามารถจะแบ่งปันได้นะคะ แล้วก็มาอัปเดตราคาและฟอร์มไม้นะคะสวยๆด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาเป็นพาชมนะคะ บุษราคัมชมพู บุษราคัมเหลืองพีชนะคะ แล้วก็บุษราคัมฟูมินก็ยังมีบ้างนะคะ แล้วก็ แล้วก็ไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ จะเป็น ต้นเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูนะคะ ซึ่งแม่บีก็มีคัดมาสวยๆเยอะมากนะคะ จะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่คุณแม่ลูกดก คือมีสวยๆมากๆ เยอะมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ยังเก็บสายพันธุ์เสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูนะคะสวยๆนะคะ ยังไม่ไม่มีในสวนนะคะ หรืออยากจะมีเพิ่มนะคะ ดูคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนว่าแล้วนะคะ ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ ทุกคนนะคะก็มาชมต้นเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูก่อนเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นไซส์แม่พันธุ์กันก่อนนะคะ จะมีทั้งกระถาง หก นิ้ว แปด นิ้ว สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วกันเลยค่ะ ทุกคน ต้นนี้นะคะก็เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ ทุกคนที่มีลูกแล้วนะคะสามหน่อนะคะ มีนี่เลยค่ะสวยมากนะคะ เป็นกระถาง ที่เอาไปขยับกระถางไซส์สิบนิ้ว สิบสอง นิ้วได้เลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ ไซส์นี้นะคะแม่บีก็แบ่งปันนะคะ อ่า ต้นนี้ก็จะประมาณ สามพัน นะคะ ทุกคน สามพัน บาทนี่คุ้มเลยนะคะ เอาไปตั้งแม่นะคะ ไปแยกหน่อนะคะ หรือจะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อนะคะ ได้คือคุ้มมากนะคะ หรือจะเอาไปขยับกระถางตั้งไว้สวยๆนะคะ ประดับบ้านนะคะ เสริมบารมีให้ ให้เรานะคะ ก็จะแผ่ กอใหญ่สวยมากค่ะทุกคนเสน่ห์จันทร์ดำด่างนั้นมีเสน่ห์สมชื่อนะคะ ทุกคนด้วยลวดลาย แล้วก็รูปทรงใบนะคะที่สวยนะคะ เป็นแฉกแบบแบบนี้นะคะ นี่สวยมากค่ะทุกคน ต้นนี้ก็เป็นกระถาง สิบนิ้วค่ะทุกคน สิบนิ้วสวยๆฟอร์มใหญ่ๆใบอ้วนๆเลยนะคะ นี่ ต้นนี้ก็จะ เป็นด่างสลับกับฟูมินค่ะทุกคน ด่างสลับกับฟูมินออกสีสวยๆหวานๆนะคะ นี่จะด่างฮาร์ปอย่างนี้เลยนะคะ ต้นนี้ อ่า นี่ต้นนั้นก็ฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่มากค่ะทุกคนกระถาง หกนิ้วแต่ฟอร์มใหญ่นะคะ ทุกคน นี่ ฟอร์มใหญ่มาก ใหญ่กว่าต้นนี้ไปอีกนะคะ เอาไปกระถางไปใส่กระถางสิบสองนิ้วได้เลยค่ะทุกคนต้นนั้นคือคุ้มมาก ลูกสี่หน่อห้าหน่อนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวแม่บีพาไปดูฟอร์มไม้ก่อนนะคะ หรือถ้าใครสนใจก็ สามารถสอบถามราคาได้ค่ะทุกคน อ่า ส่งรูปมาสอบถามราคา อ่า ในไลน์ได้นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ ส่วนกระถางนี้ก็เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ ต้นโตมากเลยค่ะทุกคน แม่บีจะอุ้มใบให้ดูนี่นะคะ ถ้าเทียบกับมือแม่บีนะคะ ใหญ่นะคะ ลวดลายดีค่ะทุกคนเอาไปตั้งแม่นะคะ มีหลายกระถางเลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่ แบ่งปันนะคะ อ่ะไซส์เล็กๆ ไซส์กลางๆมีไหมคะ แม่บีมีนะคะ ไซส์เล็กนะคะ จะเป็นไซส์นี้ ถ้าไซส์นี้แม่บีก็แบ่งปันนะคะ กระถางสี่นิ้วเนี่ยนะคะ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบนี่รวมส่งหรือยัง แม่บีรวมส่งให้แล้วนะคะ ทุกคน ก็ จะเป็นฟอร์มนี้นะคะ ราคาขึ้นอยู่กับอะไรคะ ขึ้นอยู่กับขนาดฟอร์มนะคะ และลวดลายด้วยนะคะ ทุกคน อ่า ส่วนกระถางนี้กระถางห้านิ้ว แต่ว่าฟอร์มไม้เขานะคะ ก็จะอยู่ประมาณราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนด่างทุกใบนะคะ อ่า ราคาหกร้อยห้าสิบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ ต้นไม่เล็กนะคะ มีหลายใบแล้วนะคะ ทุกคน อ่า ส่วนราคาแปดร้อย อ่า แปดร้อยนะคะ นี่ ถ้าใครอยากจะให้ปลายทางนะคะ ก็แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน นี่ ฟอร์มนี้นะคะ จะโตขึ้นมาหน่อย อ่ะ ถ้าเทียบกับฟอร์มหกร้อยห้าสิบ สวยเลยค่ะ ทุกคนสวยเลย นี่นะคะ ส่วนไซส์นี้ขยับขึ้นมาก็เป็นไซส์หนึ่งพันนะคะ ลายดีมากค่ะทุกคน นี่คัดลายมาให้ค่ะ ต้นแข็งแรงแล้วนะคะ นี่ กระถางห้ากระถางหก นะคะ ไซส์หนึ่งพัน นี่ต้นนี้นะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยบาท ต้นโตมากนะคะ ต้นโตขนาดนี้นะคะ ลาย ลายนะคะ ลายดีมากนะคะ แต่อยู่ในกระถางห้านะคะ บางกระถางแม่บีก็ยังไม่ขยับนะคะ นี่ เอาไปขยับกระถางห้ากระถางแปดกระถางหกกระถางแปดได้เลยค่ะ กระถางนี้หนึ่งพัน สองร้อยบาท ส่วนกระถางนี้ก็สองพันบาทนะคะ มีลูกแล้ว มีลูกแล้วค่ะ ลูกหนึ่งหน่อนะคะ สวยๆเลย กระถางหกนิ้วค่ะทุกคน สวยมากค่ะ เออกระถางแปดนิ้วขออภัยแปดนิ้วค่ะ สองพันห้าร้อยนะคะ ไซส์นี้ก็หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ สีสดมากลายดีมากค่ะทุกคน ต้นสูงแล้วนะคะ แข็งแรงค่ะ นี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทกระถางห้านิ้วนะคะ พาดูเร็วๆเลยนะคะ นี่กระถางนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ฟอร์มจึ้งมากเด้งๆเลยนะคะ ไม้เรียงธรรมชาติเหมือนแบบลงลงเรือนเปิดเลยค่ะทุกคน สีหน้าหนาวเขาก็จะสีเข้มสวยแบบนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ฟอร์มไซส์ประมาณประมาณนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ลายดีๆมีเยอะเลยค่ะทุกคน รับหลายต้นก็คุยกันได้นะคะ สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูบุตรชมพูนะคะ บุตรชมพู อ่ะ เดี๋ยวต้นนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ ก็แบ่งปันนะคะทุกคน ลูกลูกดกๆเลยนะคะ นี่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ แบ่งปันนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะทุกคน แม่บีก็คัดคัดไว้นะคะ เอามาแบ่งปันนะคะทุกคน ฟอร์มไม้หน้าหนาวก็จะมีต้นยุบนะคะ ต้นยุบต้นที่อยู่ ใบยังอยู่ก็ ก็มีด้วยนะคะ ส่วนบุษราคัมชมพูต้นนี้นะคะ ก็แบ่งปันนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน ลายดีค่ะ ส่วนบุษราคัมชมพูต้นนี้ก็แบ่งปันนะคะสอง ต้นนี้ก็ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ทุกคนกระถางห้านิ้วค่ะ บุตรเหลืองนะคะ บุตรเหลืองไซส์นี้นะคะ สองพัน สองพันสองร้อย นะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ กระถางห้านิ้วนะคะ ลายดีมากนะคะ อ่ะบุตรเหลืองไซส์นี้โตขึ้นมาหน่อยกระถางแปดนิ้วนะคะ กระถางแปดนิ้ว สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคน สองพันห้าร้อย บาท สวยมาก เอาไปตั้งแม่ได้เลยค่ะ ส่วนบุษราคัม อ่ะมาดูข้างนี้นะคะอ่ะตัวนี้เป็นไม้ตอมิ้นมิ้นด่างชมพูนะคะ ไม้ตอมิ้นด่างชมพูสวยมากค่ะทุกคน สวยมากค่ะ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน แปดพันห้าร้อย บาท นี่นะคะ ตออย่างสวยเลย นี่สำหรับบุตรเหลือง บุตรเหลืองไซส์กลางถึงไซส์ตั้งแม่นะคะทุกคน สามพันห้าร้อย บาทค่ะต้นนี้ สวยมาก ไซส์นี้นะคะสำหรับใครที่อยากเก็บมิ้นด่างชมพูนะคะ กระถางนี้คุ้มมากค่ะทุกคน คุ้มมาก เป็นไม้ชิ้นตาที่มีสองต้นนะคะ อวบๆเลยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาท สนใจทักได้เลยนะคะ ไม่เล็กนะคะ ทุกคนกระถางห้า เด้งเด้งเด้งเลยนะคะ สวยมาก ส่วนมิ้นด่างชมพูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นโปรโมชั่นปีใหม่นะคะ กระถางนี้แม่บีให้ไปเลย สี่พันห้าร้อย บาท กระถางนี้ไม่เล็กค่ะ กระถางสิบ สิบนิ้วค่ะ สวยมากค่ะทุกคน สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ใหญ่มาก ต้นนี้นะคะ ใครที่โทรเข้ามาคนแรกนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจกระถางนี้นะคะ แม่บีปล่อยให้นะคะ เอาไปแบ่งปันกันไปปลูก สี่พันห้าร้อย บาท มีกระถางเดียวเท่านั้นนะคะ ไซส์นี้นะคะ ส่วนบุษตัวนี้เป็นบุษราคัมชมพูค่ะทุกคนกระถางหกนิ้ว บุษราคัมชมพูกระถางหกนิ้วไซส์นี้นะคะ แม่บีแบ่งปันคือไซส์พอๆกันกับมิ้นด่างชมพู หรือใครจะรับคู่นะคะ แม่บีก็ให้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะเอามาจัดในเดือนแรกของพศหกแปดนะคะ ต้นนี้ก็เป็นบุษราคัมชมพูนะคะ จะเป็นแม่แล้วนะคะ จะเป็นเดี๋ยวมีหน่อแล้วให้ในราคา เก้าพัน นะคะ เก้าพัน บาทนะคะ เก้าพัน บาทคือไซส์แม่เลยนะคะ ใหญ่ ด่างทุกใบนะคะทุกคน อ่า สวยมาก บุตรเหลืองก็จะมีไซส์ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไซส์นี้นะคะ อ่ะแม่บีไหนๆก็ คนถามเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับบุตรเหลืองมีไซส์เล็กไหมนะคะ จริงๆแม่บีปล่อยในกระถางนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่วันนี้ในคลิปนี้นะคะ แม่บีให้อ่าพี่พี เอฟ ซี นะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นนี้ เด้ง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 ไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สวยมากกระถางห้านิ้วค่ะทุกคน นี่ถ้าเรียบถ้าเทียบกับมือแม่บีแม่เล็กแล้วค่ะ แข็งแรงแล้วค่ะทุกคนนี่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่บีก็ พาชมประมาณนี้นะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะมีไม้หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ มิ้นด่างชมพูต้น ใหญ่นะคะ สวยมากเลยนะคะตอนใหญ่ นี่เลยนะคะ บุตรมิ้นด่างชมพูต้นนี้นะคะ นี่นี่นี่กำลังสีสวยเลยนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ มาอัปเดตหน้าไม้ให้ในคลิปนี้ให้เจ้าของได้ชมด้วยนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่บีก็จบคลิปด้วยหน้าไม้ต้นนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ใครสนใจกระถางไหนก็สอบถามเข้ามาใน ไลน์นะคะแม่บีก็จะเอาไลน์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะคะ พร้อมทั้งเบอร์โทรนะคะ สวัสดีค่ะ